กล่าวมาถึงเมืองกับมิถิลาอีกจากไม่เอา
สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
จากไม่พระปิ่นทองนั้นได้ไปเล่น
โอ้เป็นยักษ์ปะนะเป็นเป็นยักษ์เป็นยักษ์
ผมหน้าวาว
พระปิ่นทองนั้นใดมาเล่นอยู่ตรงหน้า ว่าของเท่านานาขาดลองลอยไป จับไปตกทางไหนบ่มีไผหูคือตามดูหลายมือคือเห็นห้อยเสือกผ่านนำมาจนหอดบ้านผู้เก็บได้วาวพระองค์นำพาพี่น้องมาพบกับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากมิถิลานคร จากนิทานแก้วนามาได้เลยผู้ขาตาม
ตากะล่าตากะล่าเจ้าละ
ว่าเออก่อนมาดูตนที่นั่งแก้วแท้เกิดมากับอาภาษาตากับบ่คือบ้านคือเมืองเขาจังแม่นเวรกรรมอีหยังจังเฮ็ดให้มันเป็นจังซี่
มันก็คงสิเป็นไปตามฟ้าดินเพิ่นแต่งมานั่นล่ะคุณคุณแม่เต้นย่อยๆแย่ๆที่สุดไปรักเราผู้ใดมาล่ะแก้วเอ้ย
จากความผู้ใดดอกแม่แก้วเห็นมันตกอยู่ข้างหัวเพื่อนเฮานี่ล่ะพอดีแก้วแค่อยากได้แก้วสิเอาไปเล่นเมาน้ำมูสนอกแม่
จังไดบัดที่นี่อันนี้ก็ออกมาเลย
ใช่เลยตัวเก่ง
ตอนตอนนี้คือพอพอสิแแล้วฮู้แต่ว่าเว้าตกกันจังใดจังใดเนาะลักษณะของแก้วนั้น
ผู้ใดทหารบัดนี้มาแม่
ตอนออกมาสิจังใดจังสิบอกเพราะว่าแก้วนั้นมาบ่อยู่ซื่อๆเด้บ่นั่งสุภาพเรียบร้อยเด้
จ้า
กระโดดย่องแงงแต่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 งถือว่าว
มีคำบอกว่าทหารนี่
บัดนี้ทหารครับ
อ๋อ
เป็นออกมา
แล้วอยู่นั่นที่นั่นดิ
ตัวสีโพขึ้นจากประตูมาเลยพระองค์พระองค์เห็นแล้วนั่นน่ะว่าของพระองค์เห็นแล้ว อยู่นำผู้หญิงผู้นั้นนั่นนะ
คือโพยไปออกแรงออกมาเลยบ่ครับ
เออตัวสีโพยางโพขึ้นมา
ครับ
ประตูอะ
บอกไปเอามาเร็ว เดี๋ยวมันเสียขาดก่อน
พระองค์พระองค์ นั่นว่าพระองค์เห็นแล้วแล้วอีปุ้ยให้ผู้นั้นหุ่นหุ่นข้าง
ใส่ล่ะ
หุ่น
บอกไปเอามาเร็ว
หาขึ้นมานั่น
เดี๋ยวมันเสียขาดก่อน
เดี๋ยวผมกับสร้างจะออกมานำอยู่หรอก
เออ
ก็สั่ง
สร้างคน
สาวเขาก็สิบอกว่าหยุดหยุดไปนั่งคอยขอเบานั่นขึ้นได้บ่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแห้งได้หลายมันสิขาด
เออก็ค่อย
เออ
เอาว่าก็หัวขวดแล้วมัน
อยู่บ่อยู่สิมาขอเว้ากันจังใดเว้านี่มันเป็นเว้าของข่อยเก็บได้สิมาตัวของเจ้าของจังใด
มันบ่แม่นของข่อยดอก แต่มันเป็นของพระโอรสปินทองฮู้จักบ่พระโอรสปินทองนั่นน่ะลูกเจ้าเมืองมิถิราชแหม
พอหนูเล่ามานี่ได้หนูบอกก่อนนี่บอก
ได้
ค่ะ
นี่ละก็คือมันสิไปประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้ว
ขึ้นหน่อยเถอะ
คือคอสรุปคือตอนนี้พ่อต้องการแค่ว่าอัดใจให้เจ้าให้ครบทุกคนคันได้
หามาตืมอีกแล้วพี่
เนื้อกับก่อนล่ำไอ้กับคำเว่าไปแล้วนี่มูเจ้าไปทองขึ้นเดียว
ยวนสุดเผ็ด
ว่าห้อยมันเป็นยังไงคันยังบ่ได้ก่อนล่ำนี่เขาซ้อมเขาเรื่องบ่ได้เด้
เอาตะโค้งไปก่อน
เออเอาตะโค้งเนี่ยมันกับโค้งโค้งมันกับซ้ำนี่ละแล้ววันนี้มันยังแสดงบทบาทบ่ได้
ความหมายคือพอเราอยากให้บ้านหนังสือได้แล้วก็ต่อโค้งได้แล้วก็ใส่กันเลยประมาณนั้น
ว่าว่าอัดก่อนล่ำนั่นดีที่สุดมื้อนี้
ก็ได้อารมณ์แล้ว
แล้วพ่อก็สิไปแปลงก่อนล่ำ
มันก็บ่ได้เป็นบทเป็นโตเราก็ก็ขาด
มันขาดมัน
มันขาดแล้วมันก็ผู้ใดล่ะ
คือมืออื่นนี่มันสิมาคบกัน
ใส่อารมณ์ใส่กัน
มื้อนี้คันซั้นมื้อนี้ก็เข้าเข้าโครงเรื่องไปให้มันจบ แล้วบัดนี้ก็ไกด์ให้ แล้วก็ปล่อยให้ไปท่องเลยมื้ออื่นก็จั่งมา
บันนี้ลักษณะ
ใส่กัน
ก็คือ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็คือถึงได้เลยก็ตามที่อ่าตอนตอนข้ามเราเนี่ยที่เราเออรู้
อ๋อ
ต่อเลยบอกพ่อ
เออ
อ๋อเผารถกินห้องนั่นเองเผารถมักเล่นว้าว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 บอเข้าไปบังคับเพคะเผารถพ่อลูกลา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 
เอารถมาเลย
เอาละ
พี่บ้านแล้วผู้ค้า
นี่มาหูเลยว่าเฮาเป็นไผ
หืม
ก็ขึ้นวาวเขามาสักนั่งหนามา
เออ เอาขึ้นมา
อุ้ย
เออแม่ก็สิบอกเอา
ขึ้นกันได้
สแกวเอ้ย
เออ
ขึ้นกันได้แต่ว่าพระองค์ต้องสัญญากับแก้วก่อนว่าสิให้สิมารีบรับแก้ว ไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนึงตกลงโอเคบ่พี่คะ
สามหาว
เอา
เจ้าอย่าข้อขาดเป็นบ่ฮะ
เอากะล่องเมืองที่ละพระองค์ ว่าข้อมอมฉันกับวาวของพระองค์นี่นะอันใดมันสิขาดก่อนกันสิเข้มก็ได้ได้หลักสาว
โอ้เดี๋ยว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 ตกลงกันได้ เอาบ่เกินเจ็ดมือ
เฮ้ยไม่ได้เจ็ดแล้วนะ คือตัวเลยไม่พอใจต้องตัวประมาณ
ตกลงกันได้
ตัวเออตัว
เอาจังสี่
เดี๋ยว
มาซิมกันบอกครับ
วันที่ 30กุมภา
เออ
เออเฮาสิจัดขบวนมาหลัง
เออสามสิบกุมภา
ขออย่างเดียว อย่าทำลายว่าวของเฮาเด็ดขาดเฮาให้สัญญาเข้าใจบ่
สามสิบกุมภาเขาสิมาสู้
30กุมภา
เออ
จังสี่นี่แม่เป็นพระองค์เนี่ย ตัดแล้วบ่ขึ้นคำพ่อกับแม่ก็เป็นพยานได้ เสนาอามาตย์ได้ยินมาแล้วแม่นบ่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 
เฮ้ย
โอ้เสียง
สิอยาก
ถ้า
ว่าอย่าง
ไอ้มหา
ว่าไม่ว่า
ถ้าออกถ้าถ้าว่ากำหนดแล้วมาหลับสิตามหอดเพียงหอดบ้างนะพี่คะนี่ว้าว นี่ว้าวพี่คะพระองค์ว่าที่สามีในอนาคต
โอ๊ยมันหัวอีแก้วยากยากทีมไหนยาก
เอาตามที่คนภาพ
ตัวไปวันที่มันไม่มีนะมันก็ค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยแล้วค่อยมันใจแต่ว่าเป็นท่วงไม่ว่าง
จะเป็นข้าวๆนะคะเป็นไก่อ้อก็เลยเดินดังกันด้วย
ตอนนี้เป็นยักษ์กายมากออกไปตัดมาเมื่อยักษ์กายมาก
เราอยู่เราอยู่เขาอยู่ฝั่ง
กรอบห้าม
เปลี่ยนชื่อแล้วลูกกอก
จากซีจากซีครับ
อันยักยัก
อ๋ออาจารย์สนชัย
ปูปูก่อนเลยขึ้นกับซะแล้วจังทำดีเป็นของรับปากนั่งปากทั้งนั่งแก้วก็เป็นขึ้น
บุญไฟเอาไม่ยืมเนี่ยขากล่อง
ขึ้นว่างแล้วสัญญากันที่คอยซะแล้วเทแก้วให้นั่งแก้วนามา
บรรยากาศซ้อมคร่าวๆก่อนนะพี่น้อง
ให้นั่งแก้วนามาค่อยค่อยเกยอยู่ผู้เดียวแก้วนามาค่อยค่อยเกยอยู่ผู้เดียวก่อนที่ก่อนที่สิมาติดตามเรื่องของพระปิ่นทองกับแก้วมณีตอนต่อไปจากนี้นำภาพพี่น้องมาพบกับยักษ์อีกตนหนึ่ง นั่นก็คือยักษ์ไก่มานแห่งเมืองไกลจากจากนิทานแก้วนามา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเสนอ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ